สวัสดีค่ะ อยู่กับเราในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ นี่มาดูหนุ่มหล่อนะคะ ทีมงานหนุ่มเสกนะคะ ทั้งเด็กใหม่เด็กเก่านะคะ วันนี้ก็มีพลายทองคำลุงเลนนะคะ มี ชายตูนะคะ ลูกศิษย์ชายหวา <laughs> มีพ่อเสกนะคะนี่ พระเอก ก็หวาหวา แบตไข่อ่อนแบตตู้นะ เออวันนี้แบตอ่อนเร็วป่ะ คุณตูบอกว่านี้พี่ตูแบตอ่อนนะคะ อาจจะคิดถึงชายเขียดอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เอามาอยู่หน้าลุงสิ เออ <laughs> เอาไปอยู่ใกล้พี่ตูหน่อยพี่ตูคิดถึงอวาหรือเปล่า เลยเดินช้า กล้องไอ้เท่าเท่าหือ อืม เออค่ะ ฝึกควานใหญ่ควานใหญ่เริ่มแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ปวดตูดปวดเอวแล้วเว้อนั่น ฮะ เออนั่งไม่อยู่แล้วครับ ตูดใหญ่กว่าคอหวาอีกแล้วแม่แม่เอ้ย โอ้ยโอ้ย แบบไปข้างหน้าตรงคอหนูเนาะ <laughs> โอ้ยไม่รู้จะสงสารช้างหรือสงสารควานดีนะคะทุกคน <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปตรงนู้นอีกนะคะ เดี๋ยวภาพก็จะให้ชมเรื่อยๆนะคะ นะ ตอนนี้สักพัก มีเสียงอะไรมานะคะ ทุกคน รถไถมา ตูบอกรถไถเจอบ่อยแล้วเอา อ๋อ <laughs> รถไถหลบเรา <laughs> ตูบอกว่าอุตส่าห์เตรียมพร้อมจะเจอรถไถสักหน่อย แต่รถไถหลบเรานะคะ <laughs> เอาหวาลูกพลายทองคำนะคะ ทองคำตะพด ก็เลยน่าจะได้เลือดพ่อมานะคะ เลือดนักแสดง ตอนนี้ก็เดินจะถึง วงเวียนพระครูประกรรมแล้วนะคะทุกท่าน หวาแบบสบายๆชิวๆค่ะ ไม่ว่าจะเจอ รถอะไรหวาก็ไม่สนใจเดินตามเขาเป็นแถว ยังไม่ได้อ่านเม้นขออภัยนะคะ ถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อน ถึงวงเวียนพระครูประกรรมแล้วนะคะ หวาเดินตามตูด พี่ตูเลยค่ะ แต่ควานเราเริ่มแบบนั่งลำบากแล้วนะคะ เพราะว่านั่งนานๆแล้ว <laughs> เริ่มจะเมื่อยแล้ว ตูเห็นช้างไหมตู ตูบอกว่ามาเดินบ่อยแล้วชินแล้วนะคะ กับรูปปั้นช้าง บางเชือกนี่กลัวนะคะนี่ นึกว่าช้างจะมาทำร้ายตัวเองนะ <laughs> เดินรอบวงเวียนพระครูประกรรมนะคะ หวาหวาเหนื่อยยังหวาหวา ดูทำหน้าวะ <laughs> เดี๋ยว เราจะให้ทีมงานมาไหว้ พระครูประกรรมนะคะ ตรงนี้ นี่ซึ่งรถไถก็ทำงานอยู่ใกล้ๆนะคะทุกคน เอาวามา ทุกครับ พระครูประกำเร็วขอพร กราบลงกราบลงพี่ตูว่ากว่าจะลงได้ก็มีเสียวรถเนาะ เสียวรถไถเนาะ อ้าว เอาวะมีพื้นที่กับเขาไหมลูก เออ เอาวะถูกครับสวัสดีเจ๊พ่อลูกเอาเดี๋ยวควานจะตก โอ้นอนลงได้ด้วย เอาได้ไหมได้ไหมวะ เออ ทางนี้ลูกทางนี้ ทางนี้ <laughs> เออถูกครับด้วยบนสูงด้วยบนสูงด้วยลูก บนสูงเออ ถูกครับขอให้อะละเป็นเด็กดีเด้อว่านอนสอนง่าย สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งพี่ตูทั้งพี่ทองคำทั้งพ่อเสกและ อาวาวานะคะ ครับอากวักกวักด้วย เออ <laughs> สวัสดี เออหันตามอาวา
ไปไปไป เบนเดินก่อนแล้วเบน ก่อนเลยให้เด็กน้อยเดินก่อน
ไปให้เด็กน้อยเดินก่อนเอาลองดูอาหวาผู้นำนะคะ เด็กน้อยเขาเร็วเนาะ โอ้ไปแล้วครับอาหวาเป็นผู้นำแล้วตอนนี้
ควานไอ้หมูแบนเก่งหรือว่าคนเดินก่อนเก่งเนาะ
ช้างเก่งครับ
ครูว่าครูมาเสียบอันนี้หน่อย เสียบพัดลม โอเค ไปกันค่ะตอนนี้อาวานำแล้วนะคะขากลับ นู่นนู่นเห็นไหม ออกหน้าแล้วเร็วเลยค่ะทุกคน เดินนู่นค่ะห่างเลยทีนี้เอาหวา หวาเป็นผู้นำ หวาเขาเป็นคนเดินแบบ เร็วด้วยนะคะ <laughs> ต้องจอดรอ พอเสกคุมท้ายนะคะตอนนี้ พี่ตูนี่รู้สึกจะหนากว่าเพื่อนเลยนะคะทุกคน โอ้เรียงตามความสูงเลยทีนี้ <laughs> อันนี้ภาพสวยภาพสวยแม่แม่ โอ้เก็บภาพนี้ <laughs> นี่ เรียงตามลำดับเลย จากเด็กน้อยมาสู่เด็กน้อย <laughs> จากเด็กน้อยหวามาสู่เด็กน้อยทองคำ มาสู่เด็กน้อยตู มีใหญ่เชือกเดียวค่ะพ่อเสก คุมลูกหลาน นุ่น ตะมุตะมิน่ารักมากเลยนะคะ โอ้ เราต้องไปถ่ายภาพด้านหน้านะคะทุกคน ฮะ ไปหน่อยภู เอาแบบคลิปสั้นให้หน่อย <laughs> อยากได้คลิปสั้นเรียงความสูง แต่ว่าเราไปไม่ได้ เราจะวิ่งไปก็เนาะ นี่ตามลำดับสูงเลยนี้เข้าแถวเลยนะคะนี่เป็นนักเรียนเขาจะเข้าแถวแบบนี้ค่ะ เอาจากตัวเล็กสุด ไปเดินไป ขอปิดคลิปก่อนค่ะทุกคน สำหรับ EP นี้นะคะขอบ